อาหารวันนี้ก็มีส้มตำนะครับผม ไก่อบ ไข่ หมูยอนะครับผม รับรองอร่อยแน่นอนครับ เปรี้ยวหวานนะ ไก่ ไข่ ไข่เจียวแต่ว่า ใส่หม้อนะฮะไม่ได้ใส่กระทะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็หมูยอ สูตรเวียดนามนะ อร่อยแน่นอนครับผม น่าจะใส่ถั่วก็ได้ถ้าอยากใส่นะ มีก็ถั่วลิสงบ้างแต่ว่าคงไม่ใส่ละ แต่ก็ไม่แน่ดูก่อนครับผม ก็มีแคบหมูนะ นี่แคบหมู มีแคบหมูด้วยนะครับผม แล้วแต่จะชอบนะฮะมันจะกินอะไรดี นะเต็มที่เลยข้าวสวยนะ มากินด้วยกันนะครับ